เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับผมสิภพ Channel นี่ก็คือเสาไม้เลื้อย DIY ฉบับสิภพ Channel ของผมเองครับ ดูสวยงามไหมครับเพื่อนๆ คลิปนี้เป็น EP 3 แล้วนะครับ โดยคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆครับไปทำเสาไม้เลื้อยกันครับ โดยจะทำการต่อเสาไม้เลื้อยจากของเดิมนะครับ จะต่อให้ยาวขึ้นนะครับ เป็นความยาว1 เมตรนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันได้เลยครับ โดยเราจะนำเสาไม้เลื้อยเดิมที่มีขนาดสั้นนะครับ มาต่อเพื่อเพิ่มความยาวของเสา ให้มีความยาวเพิ่มขึ้นนะครับ โดยความยาวนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะ ต่อความยาวประมาณ1 เมตรนะครับ จากเดิมประมาณ 25 เซน โดยผมจะใช้เชือกเป็นตัววัดขนาดรอบของเสาไม้เลื้อยเดิมนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้เชือกอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเชือกฟางก็ได้นะครับ โดยให้นำเชือกวัดจากปลายเชือกแล้ววนรอบเสานะครับ เราจะได้ขนาดความยาวที่เราจะทำการตัดตะข่ายพลาสติกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆทำการวัดเผื่อขนาดรอบไว้สัก 1-2 นิ้วนะครับ เมื่อนำไปใช้พันเสาไม้เลื้อยแล้ว ตัวตะข่ายครับจะได้ไม่แน่นพอดีจนเกินไปนะครับ จะสามารถเผื่อให้เราครับขยายออกได้ด้วยนะครับ จะไม่เป็นการฟิตเกินไป เมื่อวัดขนาดรอบเสาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำเชือกไปวางเทียบกับ ตะข่ายพลาสติกที่เราเตรียมไว้นะครับ โดยตะข่ายนี้ก็หาซื้อได้ตามทั่วไปเลยนะครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้ผมจะใช้เป็น ตะข่ายสีดำขนาดรูกว้างประมาณ 5-7 มิลนะครับ บางท่านก็อาจจะใช้ใหญ่กว่านี้หน่อยก็ได้นะครับ เมื่อวางเชือกเทียบระยะความกว้างแล้ว ผมก็จะใช้กรรไกรตัดเพื่อเป็นการมาร์กจุด หรือเป็นการนำร่องในการใช้มีดกรีดนะครับ โดยผมจะใช้มีดกรีดไล่ขึ้นไป วิธีการตัดตะข่ายนี้ แต่ละคนก็อาจจะใช้วิธีแตกต่างกันไปนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกวิธีไหน ผมก็จะทำการ ตัดไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องรีบ สำหรับใครที่ใช้มีดก็ระวังมีดบาดนิ้วด้วยนะครับ เมื่อทำการ กรีดหรือตัดแผ่นตาข่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้แผ่นตาข่ายแบบนี้นะครับ เอาไว้สำหรับไปทำเสากัน จากนั้นก็นำไปพันกับเสาไม้เลื้อยเดิมนะครับ หาจุดที่เราจะใช้ cable tie นะครับ มัดเป็นฐานให้พอดีนะครับ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆทำคนเดียวก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ สำหรับผมไม่เป็นไงนะครับ ก็ค่อยๆทำไป ให้เพื่อนๆได้ดูกัน หากเราสามารถมัด cable tie ได้หนึ่งจุด จากหลังจากนั้นนะครับ ก็จะง่ายขึ้นนะครับ มันก็ยากแค่ช่วงแรกครับ ที่เราหา จุดมัดของ cable tie ให้แน่น คือมันยากตรงที่ว่าไม่มีใครมาจับช่วยเรานั่นเองครับ ผมก็มัดได้แล้วนะครับ1จุดเพื่อเป็นการ ปักหลักฐานนะครับจากนั้นก็จะง่ายขึ้น จากนั้นก็ให้นำกาบมะพร้าวที่เราเตรียมไว้นะครับ มาใส่ลงใน เสาไม้เลื้อยที่เราทำการพันรอบเสาเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยกาบมะพร้าวเนี่ยครับผมได้ทำการแช่น้ำล้างสารแทนนินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมีคลิปที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้เพื่อนๆสามารถย้อนไปรับชมกันได้เลยครับชื่อคลิปว่ากาบมะพร้าวสับมีประโยชน์และอาจมีโทษนะครับ ก็ให้นำกาบมะพร้าวสับใส่ลงในตะข่ายที่เราพัน รอบไว้ทำเป็นเสาไม้เลื้อยได้เลยนะครับ ระหว่างเราใส่กาบมะพร้าวสับนะครับก็พยายามแบบให้มันแน่นๆหน่อยนะครับกดให้มันแน่นๆเราจึงมัด เคเบิลไทเป็นช่วงๆ เพื่อไม่ให้กาบมะพร้าวสับหกเลอะเทอะบนพื้นนะครับผมก็จะนำ ทั้งกระถางเลยครับไปไว้ในกระมังที่เตรียมไว้ หลังจากนั้นก็จะทำการไล่ใส่กาบมะพร้าวสับลงไปในเสาไม้เลื้อยต่อไปนะครับ พร้อมกับการมัด cable tie ไปด้วยตาม step เป็นช่วงๆนะครับเป็นขั้นๆขึ้นไปจนถึงข้างบน ของเสาไม้เลื้อยนะครับ ในส่วนนี้ก็พยายามยัดกาบมะพร้าวสับลงไปให้แน่นที่สุดที่จะทำได้นะครับ เพื่อความแข็งแรงของเสาไม้เลื้อยประมาณว่ายัดใส่ กดๆให้แน่นแล้วก็มัดด้วย cable tie ไล่ขึ้นไป ถ้าฐานล่างแน่นข้างบนก็จะ แน่นไปด้วยนะครับก็จะมีความแข็งแรงไม่โคลงเคงนะครับเมื่อโดนลมพัด ตรงส่วนนี้ก็จะใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับเพื่อนๆ ใครที่ทำคนเดียวก็ให้ใจเย็นๆนะครับผมก็ทำคนเดียวสบายๆครับ เป็นการฝึกสมาธิไปในตัวครับ แต่ถ้ามีใครสักคนช่วยจับ เสาครับก็จะเร็วยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ทีนี้เราก็มัด cable tie จนถึงข้างบน สุดแล้วนะครับ ผมก็จะนำกรรไกรนะครับมาเพื่อทำการตัด cable tie ส่วนที่เหลือที่ยื่นออกมานะครับทั้งหมดก็ไล่ตัดจากบนลงล่างไปนะครับ จะได้ไม่ดูเกะกะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้เสาไม้เลื้อย DIY ฉบับสิภพ Channel นะครับที่ต่อกับเสาเดิม ง่ายไหมครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถนำ ไปประยุกต์ใช้กับเสาไม้เลื้อย DIY ของเพื่อนๆได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจต่อเสาไม้เลื้อย DIY ฉบับสิภพ Channel แล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยผมสิภพ ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ